สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP กลับมาพบกันอีกแล้วค่ำคืนนี้เช่นเคยนะครับทุกเรื่องราวของการแข่งขัน MotoGP มีนัดนะฮะอย่าลืมนะครับมาให้กำลังใจกันมาไลค์หรือว่ามาแชร์หรือมาคอมเมนต์กันได้นะครับใครมีอะไรจะบอกเล่าจะสอบถามผมก็นะครับวันนี้อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปตอบเมนต์ทุกคนนะครับแต่ขออภัยด้วยแต่ผมเชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างก็ข้อมูลที่เราอยากรู้อาจจะมีเพื่อนๆน้องๆสมาชิกบางคนเนี่ยก็ไปตอบคำถามให้ใครยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับถ้าว่างถ้ามีข้อมูลในมือสามารถไปตอบแทนผมได้นะฮะ ทุกคนครับเรามักจะพูดถึงนักบิด big name หลายๆคนที่ผ่านมานะฮะกับ5สนามที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปใน MotoGP ในฤดูกาล 2020 ปีนี้ แต่นักแข่งคนหนึ่งนะครับที่ต้องเรียกว่าอาจจะเป็นม้ามืดหรือเปล่านะครับกับฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเขาใน2 race ล่าสุดเนี่ยเราได้เห็นถึงพัฒนาการ ต้องเรียกว่าน่าภูมิใจน่าพอใจพอสมควรนะครับสมมติว่าถ้ามองในฐานะของ คนที่ดูแลทีมนี้อยู่ว่า มีพัฒนาการที่ดีนะสามารถที่จะฝากผีฝากไข้ได้ในวันที่สถานการณ์ทีมอาจจะดูไม่ดีนะครับด้วยอาการบาดเจ็บของนักแข่งคนนั้นคนนี้เลยยังไงก็แล้วแต่ผมกำลังพูดถึงโจอัน เมียร์นะครับนักบิดหมายเลข36ดาวรุ่งของ Suzuki นักบิดชาวสเปนรายนี้ก็ดีกรีไม่ธรรมดานะฮะในอดีตนี่ก็คืออดีตแชมป์โมโต3หรือว่าโมโต3นะครับก่อนที่จะ ถูกผลักดันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนได้มาอยู่ใน Suzuki ในนี่เป็นฤดูกาลที่2แล้วใน Premier Class ของเมียนะฮะ สอง race ที่ผ่านมาแน่นอนนะครับเป็นความยอดเยี่ยมที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยทีเดียวนะครับคือนอกจากนักแข่งชื่อดังหลายๆคนที่กอบโกยคะแนนกันในช่วงแรกๆอย่างสนุกอย่างเมามันเนี่ยกลายเป็นว่านักบิดหมายเลข3ของคนนี้ก็มาแบบเงียบๆนะครับมาแบบเป็นคลื่นใต้น้ำแล้วก็ฟอร์มมา top จริงๆก็คือใน2สนามเรียกว่าสนามเดียวแต่2 race ดีกว่านะแต่เมียอาจจะเริ่มต้นไม่ดีเท่าไหร่นะครับในฤดูกาลนี้ด้วยการไม่มีแต้มในสนามแรก race ที่1ที่เคเรสนะครับก็พลาดล้มไป แล้วก็มา พลาดล้มอีกครั้งที่เช็คนะครับอันนี้ก็คือ ไปโดนคนอื่นทำให้ล้มด้วยนั่นแหละก็น่าเสียดายโอกาสนั้น แล้วก็ที่เคเรส race ที่2เนี่ยกลับมาก็มาแก้มือได้นะครับจบอันดับที่5แล้วก็ที่ Red Bull Ring นะครับ2 race เนี่ย จริงอยู่นะฮะว่าแม้ว่า race ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะจบอันดับที่4แต่ทุกคนฮะโจอัน เมียร์เนี่ยมีสิทธิ์เป็นผู้ชนะสูงมากถ้าเกิดว่าไม่มีกรณีธงแดงเกิดขึ้นจากการวิ่งไปทั้งหมดประมาณ 15-16 รอบนะครับโอ้โหก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งเอาจริงๆว่าบุญมีแต่กำบังในตอนนั้นใครจะไปคาดคิดนะฮะว่ามาร์ค วอริกเดียเลสนะครับนักบิดหมายเลข 12 ของยามาฮ่าโรงงานเนี่ย จะสละเรือนะครับสละยานอยู่ๆก็กระโดดแบบว่าออกจากรถในขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ที่ความเร็วประมาณ200 กว่าๆเนี่ย ก่อนที่รถของเขาจะพุ่งชนบังเกอร์แล้วก็เกิดเป็นประกายไฟลุกโชนนะครับก็เลยโดนตีธงแดงในขณะนั้นโจอัน เมียร์นี่นำอยู่ประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเกือบ2 วินาทีเลยทีเดียวนะฮะ เหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้ต้องออกสตาร์ทกันใหม่ พอออกสตาร์ทใหม่มาปุ๊บแน่นอนนะครับว่ายางที่เมียใช้ในการลงครั้งที่2หลังธงแดงนั่นก็คือยางชุดเดิมเพราะว่า ยาง medium เนี่ยไม่มีเหลือให้ได้ใช้แล้ว เลยกลายเป็นเขาออกสตาร์ทคันแรกก็จริงแต่ นักบิด big name หลายๆคนที่อยู่ข้างหลังเขาแค่นิดๆเนี่ย ทุกคนได้ยางสดทุกคนได้ยางใหม่กันทั้งนั้น แล้วเกมการแข่งขันเนี่ยมันก็ยังเหลืออีกหลายรอบใช่ไหมครับแล้วกลายเป็นว่าโจอัน เมียร์ก็ต้านความแรงของเหล่า นักบิดหลายๆคน 3-4 คนเนี่ยที่ไปเปลี่ยนเอายางที่ใหม่ที่สดกว่าเนี่ยกลับมาเมียก็ไม่สามารถที่ยืนระยะได้แล้วก็ทำดีที่สุดแค่ที่4โอ้ซึ่งตรงนี้ก็น่าเสียใจน่าเสียดายซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ออกมาเหมือนจะประท้วงนะครับทั้งทีม Suzuki เลยบอกว่าเอากรณีที่แจ็คมิลเลอร์กับอเล็กเอสปาการโรมากับพอยปาการโรขออภัยฮะของ KTM เนี่ย ไปเบียดไปอะไรกันในช่วงท้ายๆใช่ไหมครับก่อนที่มิเกลริว่าจะแซงสวนขึ้นไปเนี่ยเหมือนพอเอสปาการโรนะฮะของ KTM เนี่ยหมายเลข44จะไป ออกนอก track limit ไปเหยียบ แถบเขียว ตรงนี้ถ้าไปเหยียบในรอบสุดท้ายเนี่ยน่าจะโดนปรับตำแหน่งอะไรทำนองนั้นนะ Suzuki พยายามจะบอกมาแบบนั้นโจอัน เมียก็รู้สึกว่าไม่พอใจเหมือนกันที่ทำไม Race Direction เนี่ยถึงตัดสินใจหรือแบบนั้นนะครับทำไมไม่ปรับอันดับของพอลลงไปเพราะว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าวินิจฉัยว่าพอลผิดจริงเนี่ย โจอัน เมียจะได้ขึ้นโพเดียมอันดับที่3ทันทีในตอนนั้นนะครับแล้วก็จะกลายเป็นโพเดียม2สนาม หรือว่า2 race นะครับต่อเนื่องกันเพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาก็ขึ้นในอันดับที่2ไปแล้วนะครับคือเฉือนแจ็คมิลเลอร์ไปแบบโหสุดๆเลยฮะในการแย่งทีมโพเดียมกันทีนี้ขอถามทุกคนหน่อยครับคิดว่าในสถานการณ์ตอนนี้โจอัน เมียยังฝากผีฝากไข้ได้หรือยังกับอนาคตใหม่ของ Suzuki ในวันที่อเล็กลินนะครับรุ่นพี่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยพลาดพลั้ง ลินเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มต้นมาก็ไม่ดีเลยนะครับประสบเรื่องของอาการบาดเจ็บนะก่อนที่จะไปพลาดล้มเองในก่อนที่จะมา เรดบูลลิงใน race สุดท้ายเนี่ยแบบอยู่ในตำแหน่งที่น่าลุ้นเลยทีเดียวนะฮะในเรดบูลลิง race ที่1เนี่ยสุดท้ายไปพลาดล้มเอง แล้วมาในสนามนี้ฟอร์มก็ยังไม่ถือว่าสุดยอดหมายความว่ายังไม่สามารถที่จะขึ้นมาไล่หัวแถวได้ กลายเป็นโจอัน เมียที่มาดีที่ร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับด้วยสไตล์การขับนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ในมิซาโน race ต่อไปประมาณ 13 กันยายนที่จะถึงนี้เนี่ย จะยังคงความร้อนแรงต่อเนื่องไหมเพราะว่าสไตล์การขับแบบนี้ถ้าทุกคนย้อนไปดูฟอร์มใน Moto3 ในสมัยที่นักบิดดาวรุ่งชาวสเปนคนนี้คว้าแชมป์เนี่ยมันมีความละม้ายคล้ายคลึงกันเหมือนกันนะฮะ แล้วสิ่งที่มันตกผลึกมาในตอนนี้เหมือนประมาณว่าเขาเอาสไตล์ส่วนตัวจริงๆเนี่ย เข้ามากล้าที่จะ แลกกล้าที่จะแบบว่ามีความมั่นใจในตัวรถมากมากยิ่งขึ้นนะฮะเราคงจะมองกันไปแต่สูบ V ซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วใน Red Bull Ring เนี่ยกับการดันเนินกับการใช้พละกำลังเครื่องยนต์ในรอบต่ำๆเพื่อที่จะสปินออกจากโค้งที่อาจจะมีเนินลาดอาจจะต้องดันเนินหรืออะไรทางตรงที่ไม่ค่อยที่จะยาวนักผมหมายความว่า อาจจะมีทางตรงที่มาแรงๆเพื่อก็ต้องเบรกทีเดียวแล้วก็เข้าทางตรงอีกแบบนี้ character น่าจะออกทางสู่ V มากกว่าแต่กลายเป็นโจอัน เมียร์ได้พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่า เขาเนี่ยพุ่งทะยานที่จะไปนำคนอื่นตั้งแต่ช่วงแรกๆแม้เขาจะสตาร์ทคันที่3นะฮะโจอัน เมียร์ไม่ได้คว้า pole นะครับทุกคนในที่ผ่านมาใน race ที่2ของ Red Bull Ring เนี่ย เขาสตาร์ทคันที่3แล้วเขาก็พุ่งขึ้นมาแล้วเหมือนมีทีท่าว่าจะพุ่งนำหายยาวๆแบบขาดลอยด้วยซ้ำ เหตุการณ์นี้ทำให้คนที่ได้ที่2ได้ที่3ในสนาม Red Bull Ring ที่ผ่านมาอย่างแจ็คมิลเลอร์และก็พอล เอสปาร์กาโรก็ออกมาชื่นชมออกมายกย่องโจอัน เมียร์ว่านี่คือนักแข่งที่แข็งแกร่งมากนี่คือนักแข่งที่ แม้ว่าจะไม่ได้แชมป์นะแต่ก็แจ็คมิลเลอร์ก็รู้สึกเสียดายแทนนะครับมิลเลอร์ก็บอกความในใจนะครับว่าเห็นโจอัน เมียร์ทะยานพุ่งเข้าไปเขาพยายามที่จะไล่ตามแต่กลายเป็นว่าเมียเนี่ยแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ขยับหนีห่างแจ็คออกไปเรื่อยๆนะครับตรงนั้นน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งรวมทั้งพอยส์ปากาโลนะครับก็กล่าวยกย่องนะครับว่านักบิดคนนี้ก็สู้ได้สมศักดิ์ศรีได้แข็งแกร่งจริงๆแล้วก็คิดว่าเมียน่าจะเป็นคนที่สร้างปัญหาให้กับนักบิด big name ในวันข้างหน้านี้อย่างแน่นอนใช่ไหมครับ อันนั้นแหละครับนั่นก็คือมันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับตัวแข่งของ Suzuki นะครับ ซึ่งลงตัวแล้ว ลงตัวแค่ไหนเนี่ยผมไม่ทราบได้แต่รู้แต่ว่าทีมนี้เหมือนปัญหามันจะมีน้อยผมเข้าใจว่าอย่างนั้นมาตลอดตั้งแต่การ test รถในช่วงปลายปีที่แล้วใช่ไหม ยังน่าห่วงอยู่แต่เรื่องของนักแข่งเท่านั้นที่ยังฟอร์มยังวูบวาบอยู่อะไรทำนองนั้นนะครับแต่โจอัน เมียร์ก็มาพิสูจน์ตัวเองได้ ในสนามนี้ด้วย2 race ที่เราเห็นใช่ไหมครับกลายเป็นอเล็กลินต่างหากนะที่อาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่ ถ้าประมองดู character ของรถ Suzuki เนี่ยอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าเป็นรถที่ไม่ได้เสียเปรียบใครเลยในทางโค้งแม้เราจะมองว่ายามาฮ่าอาจจะไปได้เร็วที่สุดแต่เราก็ได้เห็นนะครับว่าตรง sector 3นะครับของ Red Bull Ring เนี่ยมันจะต้องมีโค้งที่จะต้องแบบว่าพลิกแล้วก็ ดันเนินขึ้นไปเนี่ยใช้พละกำลังเครื่องยนต์แล้วก็ใช้ในการทรงตัวหรือว่าฝีมือเน้นๆของนักแข่งเนี่ยแต่ Suzuki ทำได้ดีโดย2คนเลยนะครับโดยเฉพาะในรายของโจอัน เมียร์ไม่งั้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะขยับกับเวลาหนีห่างดูคติหนีห่างเหล่าสูวีอย่างพอยพากาโลได้หรอกนะถ้าเกิดว่ารถมันไม่เจ๋งจริงนี่ก็คือก็ต้องยกเครดิตให้กับดาวิดี้นะครับดาวิดี้บีวีโอหรือว่าลุงเดย์ของเรานะครับกับสุดยอดกลยุทธ์ต่างๆที่กุนซือคนนี้ได้วางเอาไว้นะครับตั้งแต่เขาก้าวมารับหน้าที่นะครับในการที่จะเอา Suzuki เนี่ยนำเข้ามาสู่ MotoGP อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านั้นก็เคยทำทีมนะครับแต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ด้วยเรื่องของงบประมาณด้วยเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ต้องถอนตัวไปสุดท้ายก็เป็นหน้าที่ของลุงเดย์ใช่ไหมฮะที่กลับเข้ามากอบกู้ Suzuki อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ปั้นนักแข่งหน้าใหม่อย่างทั้งคู่อเล็กลินปีแรกก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะผีเข้าผีออกเยอะนะครับไม่เหมือนตอนนี้เลยนะฮะหรืออย่างโจอัน เมียร์เหมือนกันนะครับเมียก็ในปีที่แล้วเนี่ยลีลาการขับเนี่ยดุดันเกินไปและสิ่งนี้เป็นดาบสองคมที่ทำให้เขาล้มแบบง่ายๆทำให้เขาพลาดโอกาสพลาดตำแหน่งดีๆนะครับนั่นก็คือสิ่งที่มันเป็นบทเรียนที่ทางโจอัน เมียร์เขาได้รับแล้วเขาก็บอกมาว่า จะพยายามพิถีพิถันในเรื่องของการใช้เบรกให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่ารู้ว่าตัวเองเป็นคนที่เบรกหนักอยู่แล้วนะฮะแล้วไม่คิดเลยนะว่าคุณสมบัติตรงนี้มันจะมา match กันเหลือเกินกับ2 race บน 1 สนามเรดบูลริงเพราะว่า character ของสนามเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้เบรกหนักมาก แล้ว Suzuki ก็ set up รถได้ดีเหลือเกิน เหมือนเข้าใจว่าประมาณว่า set up ได้เหมาะกับสไตล์ของโจอัน เมียร์นะฮะคือกล้าที่จะเบรกหนักกล้าที่จะเสี่ยงกับโค้งที่ค่อนข้างที่จะอันตรายโค้งลงเนินอะไรลงมาเนี่ยไม่ได้เห็นความผิดพลาดอะไรเลยนะครับแล้วก็บวกบู๊กับสูบวีได้อย่างไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีเลยแม้ว่า top speed เนี่ยอาจจะไม่ได้ว่ามากมายเหมือนเหล่าสูบวีเขาแต่ถ้าวัดกันด้วย pace race เนี่ยเขากลายเป็นนักแข่งที่มี pace race ดีที่สุดในตั้งแต่รอบซ้อมมาสังเกตดูนะ Suzuki นี่ก็คือสิ่งที่พวกเราเนี่ยมองเห็นกันเข้าไปนะครับ ก็มาดูนะครับมิซาโน่ประมาณวันที่ 13เนี่ย character สนามค่อนข้างเป็นยุคเก่ามีทางตรงไม่ยาวประมาณ500กว่าเมตรมีทางโค้งที่ยังซอยสลับกันไปมาเนี่ยเยอะพอสมควรถ้าเกิดว่าโจอัน เมียยังคงรักษา step นี้ได้นะครับแล้วก็ทาง Suzuki เอง set up รถได้ ลงตัวแบบนี้ผมเชื่อนะครับว่า นักบิดหมายเลข36คนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคลื่นลูกใหม่ที่อาจจะเป็นมวยรองหรือว่าม้านอกสายตาของใครบางคนที่มาทำให้เหล่าตัวเต็งทั้งหลาย 3-4 คนที่ อยู่ในตารางแย่งคะแนนกันอยู่ตอนนี้ปวดหัวได้เหมือนกันนะครับโจอัน เมียอยู่ใน อันดับที่ 7 หรือเปล่าครับประมาณนั้นถ้าจะจำผิดขออภัยนะครับกับ 5 สนามที่ผ่านไปเนี่ยก็คือล้มไปไม่มีแต้มไป 2 สนามนะครับ race ที่ 1 กับ race ที่ 3 race ที่ 2 จบอันดับที่ 5 นะครับ race ที่ 4 จบอันดับที่ 2 ยืนโพเดียมแล้วก็ race ล่าสุดจบอันดับที่ 4 นะครับอ่ะก็ยังคงมีข่าวสารมาบอกมาคุยมาเล่าให้ฟังทุกวันนะครับแม้ว่า MotoGP ในช่วงนี้จะงดยาวนิดนึงก็ให้เวลานักแข่งเนี่ยเขาได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับเพื่อที่จะได้เหลือการแข่งขันอยู่อีกโอ้วันนี้ก็ 5 สนามก็แค่ 9 สนามนะครับทุกคนเหลือแค่ 9 สนามเท่านั้นยังคงคาดการณ์ได้ยากลำบากอยู่เช่นเดิมนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปเพราะว่าแต่ละสนามเนี่ยคนขึ้นโพเดียมเนี่ยแทบจะเปลี่ยนแทบจะไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะครับอ่ะมีคำถามมีข้อมูลอะไรยังไงก็ไว้คุยไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีทุกคนครับ